ไปอยู่ฝั่งผู้หญิง
เออไง
เฮ้ยมีสามคนครบ หกต่อสามวีสาม
เออ
เดี๋ยว สามวีสามเปล่าสามวีสามก็มีเหมือนกันสปริงเฮ้ยฝั่งนี้มีสปริงกันหมดเลยฝั่งนู้นมีไม้แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้ ฝั่งนี้มีสปริงจริงๆ
เออ
ฝั่งลูฟี่ นู้นฝั่งกระบองไม้
กระบองไม้เลโล
ไม้กระบอง
โอ้ยระเบิด
จับไม่ได้นะ จับไม่ได้นะ
มาจิ้มฟันจับกูแล้วแต่กูออกได้วะ
หุย
เอาหมวยไม่ช่วยอย่ายืน
หมวยหมวยไปหมวยไปเร็วหมวยวิ่งหนี
เฮ้ยอยู่นิ่งๆกูร้อน
หมวยหมวย
แม่
ไปหาแม่หมวยไปป้าไปหาแม่มา อืม
ไม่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 กันนะเฮ้ยอยู่ห่างกันนะ
อุ้ยอุ้ย
ถ่ายคลิปเอาไว้ ประจานเลยประจานเด็กทำร้ายผู้ใหญ่ ถ่ายคลิปประจานเนี่ยเห็นไหม แอบก่อนแอบก่อน มันวางแผนกันแอบอะไรแอบอะไร
อุ้ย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 ฮะ
ทำไมนางยักษ์แกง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  นางมันยักษ์
ไปลูกก่อน
ไปเร็วไป
ไป
ไปตั้งหลักกันก่อน
ไป
ตั้งหลักกันก่อน
แม่หมดไป
หยุด
โอ้ย
ไปเลย
ก่อนนี่กัน
เอามาเอามาเอามา
วางแผน
เอานี้ไป
วางแผนวางแผน
กูมีสองอัน
เฮ้ยยาวกว่าด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเร็วไอ้นิว วางแผน แผนก็คือ
อืม
ก็คือไม่มีแผนโอเคป่ะ
โอเค
เฮ้ยมาใช่เลย
ก็วางแผนเสร็จแล้วอ่ะอีจิ้มดาวอ่ะ
สงงอคงเหรอสงงอคง เหี้ย
สวย
มานี่หน่อย มานี่หน่อย
นี่ใจที่เป็นปสี่กับปสามแล้วก็ปเอ้ยปสองแล้วก็ปสองปสองปสี่ปสองสองสองปสองสองสี่ สองสองสี่เออใช่ สองสองก็สี่ดิ สองคูณสองก็สี่เนี่ยสองสองสี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
สี่สองแปด
บ้านปะแอบเบอร์กัน แอบเบอร์กัน
ลบก่อน
ใครมายาวได้ กูเพิ่มไอโฟนได้
วันรถ
ไม่ครับไม่ครับ
ได้
แต่ว่าถ้ากูมีไอพ่นแบบนี้กูก็ไหวขึ้นอ่ะ
ต้องไปใส่รองเท้าปะเนี่ย ไม่ต้องอะ ถ้ามึงอยากใส่รองเท้า
เอาอะไรมา ไหนโลอันเก่ากูอะ
โล่อันเก่าอะ
ไม่มี
นี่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 ไง
ไอ้กูเจอแล้ว เมื่อวาน ไม่อันนั้นไม่ใช่โล อันนี้เมื่อวานโลเมื่อไหร่วะอ้วน
ฮะ
โลเมื่อวาน
ไม่รู้
อันนี้กูจะเอาเป็นโลเลยแล้วกัน
แต่มันอ่อนอ่ะ
เมื่อวานแม่งลูกโคตรเก่ง
เออ กันได้เกือบ น่าจะทุกอย่างเลยแหละที่เท่าที่
เออ
ที่มันเฟี้ยงมา
แต่ว่าถ้าโดนมือก็
ได้ไม่ ไอ้โล่เฮียน่ะมันไม่ดีเลยอ่ะ
มันปัดกระสุนได้อย่างเดียวแต่
เออมันปัดกระสุนได้แม่ง
ถ้าไม่ ถ้าเร็วไม่จริงก็คือโดนเต็มเต็มอ่ะ
หินโดนหัวกูเลย
เมื่อวานไอเซนเฟียงที่โดนหัวอ้วน
เออแล้วมันก็ล้อเลียนต่อ
มาแล้ว มีบอก อันนี้ก็ใช้ดีอยู่นะ ถ้ามีสองอันอะแต่ แต่กูมีไอพ่นแล้วอะ คงไม่ต้องใช้ละ กูไว้อยู่แล้ว
โอ้ย
งานมึงมีสองอัน
อืมไม่เอาอะเอาไป
โอเค
เอาไปดิ
เอาอันเนี้ยอันนี้มันเด้งดี
เอาไปอ้วน
เอาไป
ไม่เอาอะ
เอาไม่เอา ทีบลูฟี่ครับเอาไอ้นิวมึงเอาเถอะ เอาไปสามอันเลย
โอเค
นั่งนะ โอเค